เดี๋ยวลอง Tomcat นะครับ 7.65 โดนไหม
ไม่โดน <laughs> ไอ้ยิงไอ้ตรงเหล็กเดี๋ยวพี่บอถ้าโดนมันจะล้ม
ดำๆนั่นนะอ๋อเหล็กทางขวาเหรอ
ครับ ขวาสุดอะใหญ่ดี ลงต่ำแล้วเปล่าพี่บอ หมด
ทีนี้คิมเบอร์นะครับ9 มม 5 เมตร
5 เมตรพอแล้วพี่บอ
เปิดซิงเลยยังไม่เคยใช้เลยอันนี้
อ๋อ แม่นใช่ไหม5 เมตรก็พอแล้ว
ตัวขวานะ
แผ่นกว่าพี่บอ ใกล้เคียงใกล้เคียง โดนนะโดนนะผมว่า
ได้ไหม โดนนะ
แต่มันไม่ล้มแล้ว ก่อนยิงแล้วมันล้มแผ่นเนี่ย
5 เมตร
โดนกี่เม็ด
โดนเม็ดหนึ่ง
ไม่โดนเลยพี่บอ ใกล้เคียงโดนปูน